วันนี้นะครับผมพาหนูนามาสักคิ้วฮะ นางบอกว่าเวลาที่ต้องเร่งต้องรีบเนี่ย จะช้าตอนที่จะต้องเขียนคิ้วเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าวันไหนที่เธอไม่เขียนคิ้วเนี่ย เธอจะไม่กล้าลงจากรถเลยทีเดียว แล้วมันมีผลกระทบกับการทำงานของผมมาก เพราะการทำงานของผมมันต้องเร่งต้องรีบตลอดเวลา นะครับ ก็เลยมา พาเธอมาสักคิ้วนะฮะ สถาบันนี้ก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงเลยทีเดียวครับ เพราะเธอเป็นคนเลือกเองนะฮะ หลังจากที่เธอสักแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ คิ้วเธอก็สวยเหมือนกันนะครับ สมกับที่เธอรีวิวเลยทีเดียว แต่ว่าเหตุผล <laughs> หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าไปสักที่คิ้วแล้วมันมาลงอะไรที่ปากไม่แน่ใจนะฮะ พอหลังจากนั้น เธอก็กินอย่างเดียวเลยฮะ มันเลยทำให้ผมมีผลกระทบไปด้วยครับ คือตอนนี้น้ำหนักของผมเนี่ยขึ้นมา เก้าสิบหก โลแล้วนะครับ สี่โลร้อยครับ คืออีก สี่ โลนี่ผมจะถึงร้อยอยู่แล้วฮะ แล้วเธอก็บอกว่าให้ผมลด น้ำหนักลดอาหารนะฮะ แต่ดูทีฮะ เธอซัดไม่ยั้งเลยฮะ ดูฮะ ดูครับ <laughs> อื้อหือ แล้วผมจะทำยังไงครับเนี่ย น้ำหนักก็ขึ้นเรื่อยๆ เธอก็กินไม่หยุดนะฮะ แล้ว โอ้โห เห็นอาหารแบบนี้แล้วผมจะหยุดใจยังไงไหวครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อความสุขของ ภรรยาผมเองนะฮะ เราก็ตามนั้นนะครับ
วันวันเอาแต่คิดแต่เรื่องกิน อยากกินมันเข้าไป กินให้พุงแตก อยากกินอะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉัน นึกเรื่องกินทีไร น้ำลายต้องไหล หักห้ามใจไม่เคยได้จัดไปทุกเมนู ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน วันวันเอาแต่คิดแต่เรื่องกิน อยากกินมันเข้าไป กินให้พุงแตก อยากกินอะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉันนึกเรื่องกินทีไร น้ำลายต้องไหล หักหากใจไม่เคยได้จัดไป ทุกเมนู ที่ฉันอ้